เฮ้ย มาละ
พี่การลุกออกจากเก้าอี้ไม่ถึง2 วิยังเข้ามาเนี่ย
ฮ่า
当たりを引いたな。
เกมมันกวนตีนผม ทำไมกดจีทิ้งปืนไม่ได้วะเนี่ยคนละเกม
ไอ้ ปืนนั่นเกมอะไรนะ ฟาโล
เกมทุกเกมที่เป็น FPS อะกด G ทิ้งปืนหมดอะ
อ๋อ
อืม แสดงว่าไม่เคยเล่นจริง
クエストは目の前にあるぞ。
ไม่ไหวอ่ะ
まだやらないのか？
ๆถ้าน้องเล่นเลโปได้
เล่นป่ะพี่ผมว่างละ
เกี่ยวอะไรอะ
ไม่ ยังพูดไม่จบ
อ้าว
ถ้าน้องเล่นเลโปได้ ก็ไม่เกี่ยวหรอก แค่นั้นแหละ
พี่ได้เข้าทางผมว่าพี่
พี่จะสู้
โอ้ยจะอ้วกเลย
แค่เห็นหน้าดียังจะอ้วก โดเนทแรงโคตร
พี่อุตส่าห์ไม่พูด
เถอะตามบายครับเทพ
これは奇妙ね。
แล้วแต่จะคิดคนละแบบ อะไรพี่ก็
หยอก หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ผมปกตินี่พี่ก็แล้วแต่จะคิดคนละแบบ
เออ เย้ ดีเป็นสนามอารมณ์อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่เอาเลยเต็มที่พอดีผม
แล้วถือ
พลังบวกร้อย
戦地を
ภาพแบบเป็น passive แล้ว
ผมชินแล้วนะ
置いていくとはな。
อะไม่มีอะไรก็โทษกูไปก่อนเนี่ย
あとちょっとで船が沈むところだった。
เชียวพี่ผมพลังบวกร้อยพี่ ลบเท่าไหร่ก็แพ้ผม
見て見ぬふりしちゃうの？
เดี๋ยว นี่เก็บกลับมา ดูบอท พี่แมนโซโล่บอทสามตัวเลย
เป็นไงโคตรตึง อย่าโดนบอดเสยหน้าเข้าไป ช็อกเลย
気をつけて、鎧修理中よ。
เอาไม่ไม่ใช่หมายถึงพี่ตึงเหรอหมายถึงบอทตึง
当たりを引いたな。
บอดตึง นี่ถ้าพี่นิวไม่มาช่วยนี่พี่แพ้ละ
<laughs>
เจอของมีค่าอะไรบอกด้วยนะเพราะพี่แบบว่า
พี่เห็นหนูถอนหายใจเมื่อกี้นะ
มีค่าแบบ โอ้
敵を深淵に突き落とそうじゃないの。
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เกมดีเกมดีเกมดีสมแล้วที่เป็นเกมที่เลยเออเรารัก เกมนี้มันเข้าข้างเราจัดๆเลย
รักมัน
เสียงใครอ่ะอ๋อ ตกใจ นึกว่าจะได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลกซะแล้ว
ตัวไหนทีก็โดนบอทตบไปต่างโลกซะแล้ว
เสียงใครอ่ะ ผมคิดไปเอง ไม่กูไม่ได้คิดไปเอง บทปกติด้วย เออ
บอทมาอัปเกรดเปล่า
เอ้า
อะบอท
บอดกู
หนูพิสูจน์ได้ไงว่าบอทเก่งเปล่า
暗闇は満ちた。
พี่รู้ป้าหนูลืมว่าหนูเล่นไวเปอร์เว้ย
ไม่มีอะไรเหลือถึงมือเลย
เอาโดนล่าเฉย
เอ้ย หนูคิดว่าหนูเล่นแลนนี่แล้วหนูจะกดแบบว่าเป็นผมอะแล้วแบบ แม่งกด E ทีไอ้นั่นตายเลยหนูลืมไปว่าหนูเป็นไวเปอร์แล้วเอาตัดเลือดมา
อืม
หนูลืมตัวเองอะคือมันลืมตัวตน
นี่ว่าลืมตัวตน ไม่เป็นไร ขนาดนารูโตะยังโดนจิ้งจอกเข้าสิงได้ทำไมจะโดน
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
อะไรนะ เรียกตัวอะไรมาวะจำไม่ได้แล้วชื่อ ไวเปอร์
これは綺麗なものね。持っていこう。
หยกไข่ไม่เต็มบ้าง ซึ่งเต็มกันหมดแล้วแหละ ดูจากทรงละ
ยัง โอ้ยไม่ฟังน้องเลย
ที่ได้ยินแต่อยาก
บอกว่ายัง
คุยกับคนแก่ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ
โอ้ยเป็น
ใช่ไหมครับพี่นิว
これを見て。
ใช่เลยใช่เลย
ไม่เอาละได้ไปละไม่เอาละ
อ้าว
何でもないわ。
ไม่ผมส่งมุกให้พี่แบบว่ากายให้พี่แบบฮะอย่างเงี้ย แต่พี่
ดิว
ไม่เล่น
ถูกเลยอะ
<laughs>
ไหนเจอ
ถ้าแบบถ้าพี่นิวฮะไม่ได้กิน
คือแบบอะไรเลย
<laughs> อุ้ยคน ขึ้นเรือไปแล้ว
จริงคนจริงคนจริง
มันล่าไงล่ะมันมาล่าไงล่ะ
私たちに向かってくるわよ。
持っていこう。
ปลาร้าปลาร้าเอาปลาร้า
เอาดิ
あなたたちいる？
เอาดิแล้วพี่อยู่ไหนกัน
<laughs> กำลังไป
เอ๊ะทำไมหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
早く仕事だ。
จริงพี่จริงจริง
เออใครเลือดร้อย
โดนเลย
อ่ะอ่ะ
เลือดนะ
What up คือไล
น้อง
เอ้ย
โอ้ยโดน
แล้ว
ยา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 
โอ้โห สวย
私と一緒に撃ちまくっていこう。
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอบใจอันติกูไม่ได้ใช้
少しは節約もすべきだな。
แม่ ไร้ค่าจริงๆ ขอแค่เรียกเซนเบียวมาผมก็ได้บัฟแล้ว
人暴れするか。
โอเคยังไม่ได้ใช้ตีอะไรอะ ขอแค่สิ่งที่เราเสริมมีอยู่ในมือเหรอ
มันจะย้อนมาแน่นอน
気をつけて、鎧修理中よ。
全部持っていって。
มาแน่
ไม่เป็นไร
ตีอะไร
อันติเรายังไม่ได้ใช้พี่
ใช้ตีหมดยัง
修理箱はどこ？武器が補修できないじゃない。
มีตัวอะไรใช้บ้าง ไวเปอร์ใช้ยังอะ
มาแน่ มันมาจริง
ついにはまだだ。
มาจริง
และสิ่งที่ผมจะต้อนรับมันก็คือ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
全員やっつけたぞ。
อันตีหนูมาแล้วจิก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 
ย่า ย่า ย่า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 ตีมั่วกูไม่รู้ใครบ้างแต่
安心して。行くぜ。鎧回復を使ったわ。
ตาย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 
ย่า เอ้ากดจีให้ไม่ถึงโทษที
ตายตาย
ついにはまだだ。
น้อง ย่าย่า ย่าย่าย่า
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว เคย
ย่า
เรียบร้อยหมดตี
ตายหมด
ย่า
少しは節約もすべきだな。
ย่าย่าย่า
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
安心して。鎧回復を
ไอ้ปืนใหญ่ 3,500
มาเถอะ
使ったわ。
จากเรือนี่คือไม่ช่วยหาอะไรเลย
よし。
ยิงลงมาคือไม่มีประโยชน์เลย
敵を深淵に突き落とそうじゃないの。
หายตั้งแพงไม่มีประโยชน์เลย ไอ้เหี้ย เสียงค่า3,500ไอ้อุกกาบาต
สมแล
ลง้มา
ว ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่โดนเลย
อืม
จ่าย 3,500เพื่อยิงวัตเตอร์คอแล้วแบบ
แย่ง
ไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วย คือเห็นแล้วมันตีระฆังโดนเพื่อแบบมันมาแน่
อืม
อยากได้จัด
へえ、
แต่ว่ามันเอาเราไม่อยู่เลย
なかなかのもんだ。
เอาไม่ลง
อืม
หนูเกือบตายแล้วนะพี่ทิ้งหนูไปคนเดียวอะ
น้ำคนละเกตเนี่ย
当たりを引いたな。
เฮ้ยมาช่วยทันอยู่แล้วไงโหตายไป
สิ่งที่พี่ทำไม่ได้ก็คือการวางอันติไปให้น้องขึ้นแต่สิ่งที่น้องทำก็คือมันอันติพี่
พี่มีกระบองปะกระบองยาว
จะบอกว่าไม่มีอันติก็ไม่ได้ด้วยเพราะวางมาได้อยู่
มีกระบองยาวไหม
เยอะ ไม่มีมีแต่กระวองคู่ปะ
โอเคค่ะ ต่อให้มันยาวได้ไหมอะ
ลองเอาไปตีดูปะ เอ้ย
ไม่ได้เลย
มีมีดบินอ่ะใครใช้มีดบิน
私何を見つけたんだろう。
มีอะพี่เอามา อุ้ยอุ้ยพี่มาให้หน่อยดิ
へえ、なかなかのもんだ。
เอ่อ กับหมัดมีดอะ
私何を見つけたんだろう。
เอาคนขาดอะ
โอเคเดี๋ยวหยิบไปให้กันนะ
เอาอันทองอะ
ที่เหลือกู ดองไว้เอง อืม หมัดมีดนี่
จะไปหาหิ่งห้อยกินอะ
หาหมัดมีดแล้วเจอเมื่อไหร่ก็บอกด้วย ขอเอาสีม่วง
มีอะ เจอกระบองก่อนอะ ไม่ได้
หรือว่าแบบเจอหยกอะไรที่มันเกี่ยวกับ เงาคู่
มีไหม
สาธุโนพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ
เอามา
ติสรเนนะสหปัญจศีลามิยาจามะ
เหมือนจะมีประโยชน์นะ
ตุติยามปีมายังพัน
พี่
暗闇は満ち
เตวิสุงวิสุงรัตนทายะ
ที่ไหนอ่ะ ห้อง
นี่เอาไป เอาอะไรมาแลก
อ่ะ
เงาคู่กูมีอยู่สามอ่ะ
ไม่พี่มันไม่สวยอ่ะ
โอ้โหของกูไม่สวยด้วย
จบแล้ว
ของพี่มันถือแล้วมันไม่สวยอ่ะ
มีค่าเพียงแค่
มัน
ช้ำใจ
มันดูไม่มีบารมีเลยอ่ะแบบถือแล้วไม่มี
นี้
เนี่ย
บารมีอ่ะ
น้องถ้าคนจะหิวข้าวอ่ะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ถ้าคนสมมติว่าคนหิวข้าวน้องยื่นขนมให้น้องจะอิ่ม
พี่แต่อย่างน้อยมันช่วยประทังชีวิตเขาได้นะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงนี่ตัวเสริมแบบไม่ต้องพูด
人暴れするか。
คือแบบมีรัศมีความน่ากลัวถ้าพี่ถืออันนั้นน่ะพี่ต้องมาเปลี่ยนใหม่
へえ、なかなかのもんだ。
พี่บินเล่นไงอะ อ๋อซ้ายโอเค มาดูเอาดูหนูโดนบล็อกได้เลย เล่นไม่เป็น
นั่นแหละ
行くぜ。へえ、なかなかのもんだ。
ไม่บิน ไม่ต้องทำอะไร แค่แบบ
クエストは目の前にあるぞ。
กดคลิกขวาธรรมดา
まだやらないのか？
ไม่มันคือคลิกซ้ายพี่
当たりを引いたな。
กินก่อให้เต็มแม่
気を
ลืมไปไม่ใช่ฝืนเหมียวไอ้เหี้ย
鎧修理中よ。
กด F ขึ้นมาเพลินเฉย
เชคุรุมิ สัน
เออคุรุมิ
<laughs> พี่เป็นสำเนียงถูกแล้ว
จะเอาตลกไปถึงไหนเนี่ย
จริง ตลกไปถึงไหนอะ
ข้างบนนั้นเจอใครบ้างปะ
よし。
มี
มีคน
เฮ้ยเบนเปิดเพลงก็ได้
อุ้ย นึกว่ากดไอ้นี่
โอ้พี่
たちいる？
กด F เก็บไม่ใช่
地脈
ไม่ใช่
いい。
ไม่ใช่น้องโดนแล้ว
อ้าว ไอ้ พี่มีคำถามจะมาถาม
ถามอะไรพี่มาช่วยหนูก่อนดิ
ไอ้กับใคร
見て見ぬふりしちゃうの？
ว้า
ไอ้อะ
อ่างพี่
แล้ว
อ้อเฮือ อ้อเฮือ
นึงพี่เราไปช่วย
อ้อเฮือ ฉันยังคงไม่ตาย
中よ。
แมมตายหนึ่ง
ยิงยิงยิงเออ
แมมตายสองแมมตายสามตายสี่ ดูถูก FPS กูเกินไปแล้วไอ้พวกน้อง
気をつけて、鎧修理中よ。
มีเหมือนกัน
船の修復にも使えるかもな。
มันเหลือเพื่อนอีกตัวหนึ่งป่ะ
พี่ พี่เลือนจังอ่ะ
今治療中よ。
อีนี่ขอเงาโหยกยกเงา
ๆอย่า
มีคนบวกกันอยู่ มีคนบวกกันอยู่
วันนึงพี่ขอกินก่อนพี่ดูเลือดดูขอกินก่อน
鎧修理中よ。
แล้วมันตีแล้วมันตีแล้ว
รอรอรอ
เปิดอติแล้วมีพลังไป
รอละรอละ
ลูก จัง
ตายแล้ว
อุ้ยผมจะเงาคู่แทนที่กับกระบี่คู่เออจะเลย
เปิดเบสเปิดเบสเปิดเบส
ขอกินแป๊บ พี่ข้างหลังพี่
เปิดเบสไม่ติดเปิดเบส
พี่ออกไปก่อนออกไปก่อน
จะตายจะ
เบสแล้วเปิดเบสแล้ว
เปิดเบ
คือเขาตายแล้วพี่
ไอเบสเปิดไม่ติดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
แตกแตกแตกเปิดจะติดแล้วมันก็ไม่ติดแล้ว
เฮ้ยจิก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 มีคนโดนจิกเอ้ยเอ้ยเอา พี่ลดเรือให้ขนาดนี้แล้ว
อุ้ยเบลลุก
หืม
หนึ่งพี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแล้ว
เออ
อ่า
แล้วคนเข้าเบสได้สำเร็จ
เอายังเหลืออีกเหรอเหลือใครอ่ะ
เหลืออีกเหรอ
เหลือ
刀がそれてるじゃねえか。
ฮะ
เลี้ยวซาเรืออีกเหรอ
ไม่ฉุบไป
終わりなき大厄災が来るだろう。
เหลืออีกเหรอ งง
竜王は宝物を見逃すことはない。
ไม่ใช่ไปแอบชุบกันนะเรียบร้อยเลยเนี่ย ไกลจัด
苦痛に満ちた顔で震えおののけ。
เฮ้ยแอนิเมชันนานเกิน
พี่แบงค์มาอยู่ในนั้นกันมา
ไปเก็บซาก
何でもないわ。
อยู่ไหนนะ ตอนนี้อะ
ซากนี้ปะ
เหลือใครวะ
มันน่าจะหาใบชุบเพื่อนเหมือนกัน จะแล้ว
เจอคน อ๋อเหลืออีโน
มาดิมาดิ
ของแบงค์เก็บของก่อนนะ
เฮ้ย
早く仕事だ。
แล้วผมเก็บตกเก็บตก เอ๊ะเก็บตก เก็บตก เก็บตก
ของโยน
เก็บตก แม่งบิน
เฮ้
มันบิน
น้อง
มันบิน เรียบร้อย
น้ำคนละเกต ล้างตาเมื่อกี้เลยเหอะไม่ได้ทำหาเลย0-0เนี่ย ล้างเลยเหอะล้างมันทิ้นก่อน
โอ้ยแต่ว่าไอ้ไม่แกเบลงสวยมากเลยแม่งลงซ้อนกันแบบ
ซ้อน
ในที่สุดเบนไม่ก็มีประโยชน์